สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้ครูโกนกับครูเวนะคะก็จะมาสอนเพลงเจ้ารถไฟอ่าเราจะเริ่มกดตั้งแต่สองห้องแรกกันเลยนะคะค่อยๆอ่านตัวโน้ตและกด Xylophone ไปพร้อมๆกันเลยค่ะสาม สี่ โซ ลา โซ ฟา มี ฟา โซ หยุดอ่าเด็กๆอย่าลืมตัวหยุดด้วยนะคะลองมาอีกครั้งค่ะสาม สี่ โซ ลา โซ ฟา มี ฟา โซ หยุด โอเคค่ะลำดับต่อไปค่ะสองห้องหลังจากนี้นะคะก็จะเป็น เร มี ฟา หยุด มี ฟา โซ หยุดอ่าง่ายใช่ไหมล่ะคะเพราะว่าเป็นโน้ตที่เรียงติดต่อกันสามตัวนั่นเองค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะสาม สี่ เร มี ฟา หยุด มี ฟา โซ หยุด คราวนี้เราจะเอาสองห้องแรกกับสองห้องหลังมารวมกันนะคะ พร้อมกันค่ะสาม สี่ โซ ลา โซ ฟา มี ฟา โซ หยุด เร มี ฟา หยุด มี ฟา โซ หยุด เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆต่อไปบรรทัดที่สองนะคะสังเกตได้ว่าสองห้องแรกจะเหมือนกับบรรทัดแรกเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเด็กๆกดเหมือนบรรทัดแรกเลยค่ะสาม สี่ โซ ลา โซ ฟา มี ฟา โซ หยุดเก่งมากๆเลยค่ะลองมาอีกครั้งค่ะสาม สี่ โซ ลา โซ ฟา มี ฟา โซ หยุด ถัดไปนะคะเป็นสองห้องสุดท้ายของเพลงแล้วค่ะก็จะเป็น เร หยุด โซ หยุด มี โด
หยุด หยุด
เก่งมากค่ะลองมาอีกครั้งนะคะสาม สี่ เร หยุด โซ หยุด มี โด หยุด หยุด คราวนี้ค่ะเราลองมาเล่นทั้งเพลงกันดูนะคะพร้อมกันค่ะสาม สี่ โซ ลา โซ ฟา มี ฟา โซ หยุด เร มีฟาหยุด มีฟาโซหยุด โซ ลาโซ ฟามีฟาโซ หยุด เรหยุด โซ หยุด มีโด หยุด หยุด เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ลองฝึกซ้อมกันเยอะๆนะคะ นักดนตรีตัวน้อย สวัสดีค่ะ